สวัสดีครับผมช่างหรั่งครับ Service Manager CFM สาขาบางบัวทองครับ เริ่มเข้ามาสู่วงการฮาร์เลย์ได้ไง ถ้าถ้าจะย้อนกลับไปจริงๆแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าจะได้ได้มาสัมผัสหรือมาได้เป็นช่างที่ซ่อมมอไซค์ที่แบบน่าจะเป็นราคาแพงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ จริงแล้วผมจบช่างไฟฟ้าครับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยผมก็มีโอกาสได้ทำงานบริษัทเคเบิลทีวีบริษัทหนึ่งชื่อว่าไทยสกายนะครับ ที่ไทยสกายเนี่ยเวลาผมไปทำงานผมก็ต้องใช้มอไซค์ผมก็เลยเก็บเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะซื้อมอไซค์ใหญ่หนึ่งคันก็ปรากฏว่าพี่เขยได้เปิดร้านซ่อมรถญี่ปุ่นอยู่นะครับก็เป็นพวกมอไซค์ใหญ่พวกชาโดพวก แซด แซด อาร์ หนึ่งพัน ในยุคของผมจะเป็นในยุคของ แซด แซด อาร์ หนึ่งพัน คาวาซากิแรงที่สุดในโลกตอนนั้นณเวลานั้นนะครับหลังจากที่มีเงินก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยก็เลยไปคุยกับพี่เขยแล้วก็ขอซื้อรถจากพี่เขยมาตอนนี้พอซื้อรถจากพี่เขยมาปั๊บก็ขี่ไปทำงานวันหนึ่งมีแรงบันดาลใจคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราขี่เรามีรถขี่เราขี่รถใหญ่แล้วถ้าเกิดว่ามันเสียขึ้นมาแล้วเราจะซ่อมยังไงนะครับเราจะซ่อมไงก็เลยเกิดแรงบันดาลใจมาว่าเอ้ยถ้าเราซ่อมเป็นก็คงจะดีหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยไปคุยกับพี่เขยไปคุยกับพี่เขยว่าเอ่อสอนวิธีซ่อมรถให้ได้ไหมพี่เขยก็เลยบอกว่าโอเคได้เลยผมก็เลยออกจากไทยสกายแล้วก็มาซ่อมรถอยู่กับพี่เขยพี่เขยก็เลยสอนเกี่ยวจังรถสี่จังหวะว่าเป็นยังไงดูดอัดระเบิดคายอะไรต่ออะไรนะครับศึกษามาเรื่อยๆแล้วก็มีการทำรถใหญ่มาประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับเกี่ยวกับรถพวกรถซูเปอร์โฟร์อะไรพวกนี้ สามถึงสี่ ปีหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปเจอ magazine เล่มหนึ่งก็เลยถามพี่เขยว่าพี่เขยนี่มันรถอะไรสวยจังอยากได้พี่เขยก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละฮาร์เลย์อยากได้เหรอพี่สงสัยจะซื้อให้ไม่ไหวหรอกเพราะราคามันแพง <laughs> ภาพที่เราเห็นใน magazine เนี่ยมันเลยเป็นภาพที่แบบติดตาเรามาตลอดว่าเฮ้ยมันสวยรถตัวนี้มันใช่มันใช่เรามันใช่ตัวตนของเรามันใช่สิ่งที่เราชอบเราชอบแนวออกแบบเอ่อ heavy metal นิดนึงนะครับออกแบบวัยรุ่นด้วยออกแบบห้าวๆหน่อยนะครับมันเป็นแนวที่แบบเราชอบมีวันหนึ่งได้ได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วเพื่อนก็ชวนไปชวนไปไปที่ อาร์ ซี เอ เขาบอกว่า อาร์ ซี เอ เนี่ยมี Authorized Dealer เปิดที่ อาร์ ซี เอ ซ่อมเกี่ยวกับ Harley Davidson เป็นศูนย์บริการมาตรฐานเกี่ยวกับ Harley Davidson สมัยสมัยก่อนนี้เนี่ย ตอนที่ ยังไม่ได้ทำฮาร์เลย์เนี่ยผมก็ขี่ Yamaha เอส อาร์ เอ็กซ์ นี่แหละหกร้อย สตาร์ทขา นะครับ ก็ไปกันที่ ไอ ซี เอ กันปรากฏว่า พอไปถึงปั๊บ ก็ได้เห็นโชว์รูมอันสวยงาม Service Center Authorized Dealer ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อม แล้วมีหัวหน้าช่างเป็นฝรั่ง แล้วก็มีเอ่อเขาเรียกอะไรฮะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีเครื่องมือพิเศษมีอะไรต่ออะไรที่ดูแล้วแบบโอ้โห มันใช่เลย มันโดนเราเลยมันมีความเป็นมาตรฐานมากเลย ก็เลย จดเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็กลับมาบ้าน เสร็จแล้วเช้าอีกวันหนึ่งก็โทรโทรไปถามเขาบอกว่า รับสมัครช่างไหมครับ เขาก็บอกว่าไม่ได้รับสมัครหรอกแต่ลองมาเขียนใบสมัครดูเผื่อถ้ามีตำแหน่งว่างก็จะได้เรียกมาทำอ๋อได้ครับเดี๋ยวผมรีบไปเลย ผมก็รีบไปเลย พอไปปั๊บ ก็เขาก็สัมภาษณ์เสร็จอะไรเสร็จปั๊บก็โอเค เชิญกลับบ้านไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะติดต่อไปอีกที ปรากฏว่า โชคดี ผมก็นั่งที่โซฟาสักประมาณสิบนาทีมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา ผมก็รับ ฮัลโหลครับ เขาก็บอกว่าเออขอสายคุณหลังหน่อยครับครับ ผมหลังครับพูดอยู่ครับ เออตอนนี้เจ้านายเนี่ยเรียกให้คุณมาสัมภาษณ์นะพรุ่งนี้นะรีบมาเลยนะอะไรเงี้ย ผมก็ดีใจมากพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้เช้าผมก็รีบไปสัมภาษณ์เลยนะครับตอนนี้ถ้าถามว่า ทำไมเขาถึงเรียกสัมภาษณ์ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโชคดีมาก ก็คือหลังจากที่ผมไปสัมภาษณ์ปั๊บแล้วพอกลับบ้านปุ๊บช่างคนหนึ่ง ยื่นใบลาออกพอดี เราก็เลยได้มีโอกาสตรงนี้ถือว่าเป็นโชคดีของเรามีโอกาสได้เข้าไปทำตรงนี้นะครับแล้วก็ อยู่อยู่กันมาก็มีหัวหน้าช่างเป็นฝรั่งมีการมีการทำข้อสอบภาษาอังกฤษมีการไป training ที่ต่างประเทศอะไรต่ออะไรการซ่อมรถให้ได้มาตรฐานเนี่ยเรา ซ่อมยังไงต้องขันปอนยังไงต้องตรวจสอบยังไงตรวจเช็คยังไงประกอบยังไงถึงจะถูกต้องนะครับมีวันหนึ่งก็มีโอกาสได้คุยกับคุณช้างนะครับ ก็คุยเกี่ยวกับเรื่องว่าคุณช้างเขาเองเขาก็อยากที่จะ ปรับปรุง CFM ใหม่นะครับให้เป็นศูนย์บริการที่แบบมีมาตรฐาน เหมือนอย่างที่ ศูนย์บริการมาตรฐานทั่วๆไปเขาทำกันนะครับเราก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันก็ มีทั้งคุณช้างมีทั้งพี่บูลมีทั้งคุณวิทย์แล้วก็คุณชบานะครับอันนี้คือผู้บริหารสี่ท่านที่ที่เรามีโอกาสได้คุยกันในห้องประชุมนะครับ ก็ คุยกันแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอเคอุดมการณ์เราตรงกันเขาก็อยากให้ช่วยกันปรับปรุงองค์กร CFM นะครับให้มีมาตรฐาน ที่ที่เพิ่มขึ้นนะครับก็หลังจากที่คุยกันเสร็จแล้วเราก็สรุปกันที่ว่าโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ service ก่อนเลยนะครับ service ก็จะมีการปรับปรุงใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่การทำงาน แล้วก็ในเรื่องของ Layout การวางตำแหน่งต่างๆใน service นะครับแล้วรวมถึง ห้อง ห้องต่างๆที่จะมีการแบ่งสัดส่วนมีการ สั่งเครื่องไม้เครื่องมือ ใหม่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในเรื่องของ hand tool นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของเครื่องมือพิเศษนะครับเพราะว่าการทำงานที่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะต้องมีเครื่องมือพิเศษเข้ามาช่วยนะครับเพื่อให้งานออกไปแล้วตัวรถเนี่ยไม่บอบช้ำนะครับประสบการณ์ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถึงบางครั้งเนี่ยจะไปทำงานทางสายอื่นบ้างแต่ก็ไม่เคยไม่เคยที่จะทิ้งเรื่องของการจับประแจ เพราะฉะนั้นเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งคือคำว่า เอช ดี เนี่ยมันมันมันอยู่ในสายเลือดแล้วและอย่างหนึ่งมันเป็นรถที่ชอบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผมคงไม่มีวันที่จะลืมมันง่ายๆนะครับแล้วการการทำงานเกี่ยวกับฮาร์เลย์เนี่ยมันก็ทำมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบฝังลึก ฝังลึกเข้าไปในร่างแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันโอกาสที่จะลืมนี่ยากนะครับแล้วบวกกับว่าทุกวันนี้เนี่ยเรื่องของโลกโซเชียลเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรามีแหล่งข้อมูลมากมายไม่ว่าจะศึกษาทาง manual ศึกษาทาง โลกโซเชียลทางเว็บไซต์รวมถึงเอาประสบการณ์ที่เรามีทั้งหมด ยี่สิบ ปีมาบวกกันเพราะนั้นมันก็สามารถที่จะ support ให้ลูกค้าแล้วก็แก้ปัญหาต่างๆให้ลูกค้าได้นะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ขอฝาก CFM บางบัวทองนะครับถ้า พี่ๆน้องๆคนไหนสนใจ ยินดีให้เราบริการนะครับก็ยินดีครับก็ทางผมผู้บริหารแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยก็มีความยินดีแล้วก็ เต็มใจ ที่อยากจะรับใช้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้เกรงใจครับเข้ามาเลยครับ มีปัญหาอะไรมาคุยกันปรึกษากันเรามีคำแนะนำดีๆแน่นอนครับและสามารถติดตามข่าวสารของ CFM ได้ที่ CFM Channel ทาง YouTube นะครับ ขอบคุณมากครับ